สวัสดีครับ พบกับสรุปตลาดอีกครั้งนะครับ ประจำนะครับ วันที่ 18 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2567 นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงของวันเสาร์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์ที่แล้วถ้ามีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีการออกมาพูดของสมาชิกเฟดนะชื่อว่าเวเฟอร์วอลเฟอร์นะครับ ในวันจันทร์นะฮะ นี่นะก็ให้ความเห็นว่าเงินเฟ้อจะถึง 2% นะครับ คือเขาที่ทางเฟดมองไว้ช้ากว่าปีก่อนนะครับ ก็คือ เงินเฟ้อเนี่ยจะเข้าใกล้ 2% เนี่ยน่าจะช้ากว่าปีก่อน แล้วก็ ตอนนี้นะครับยังไม่มีความจำเป็นในขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อนะครับ นั้นการให้ความเห็นของสมาชิกเฟดในวันจันทร์ก็ สร้าง sentiment ให้กับตลาดเนาะ ทีนี้ สัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องน่าสนใจอย่างนะก็คือตัวอัตราเงินเฟ้อของประเทศอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็ปรับตัวชะลอลงนะครับเห็นว่าทั่วโลกเงินเฟ้อเริ่มชะลอลงนะครับ แล้วก็ เห็นว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยเริ่มทำสงครามการค้ากันรอบใหม่นะครับ ก็ขึ้นภาษีการนำเข้าของแต่ละประเทศกันนะครับ อเมริกาก็ขึ้นภาษีการนำเข้ารถ EV นะครับ ก็กดดันทางจีน จีนก็มีการขายพันธบัตรของ สหรัฐอเมริกาออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ ทางจีนตอนนี้ก็ออกมาตรการนะครับ เข้ามาพยุงอสังหาภายในประเทศที่เริ่มมีปัญหาด้วยนะฮะ ส่วน ทาง ECB นะครับ ก็ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ เห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยมีการให้สัญญาณของทาง ECB หรือว่าของทางยูโรนะครับ ว่าจะอาจมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยช่วงกลางปีนี้นะนี่ก็มาถึงช่วงกลางปีแล้วนะครับ ทาง ECB นี้ตอนนี้ก็ ส่งสัญญาณนะครับ ก็คริสเตียนลากาดนะครับของทางประธาน ECB นะก็ส่งสัญญาณปรับอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้านะครับ นี่ก็ ECB อาจจะนะครับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับในเดือนหน้านะฉะนั้นลอง โฟกัสนะครับ เพราะว่าถ้าทางยูโรเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อนประเทศอื่นเนี่ยน่าทำให้ยูโรมันแข็งเมื่อเทียบกับค่าเงินอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้น่าสนใจนะครับซึ่งน่าจะส่งผลกับการราคานะอันนี้นะครับ ก็คือ ทางไบเดนเนี่ยสั่งปล่อยให้ปล่อยน้ำมันดิบสำรอง1ล้านบาร์เรลสู่ตลาดนะครับ เพื่อนะครับ ลดราคาหน้าปั๊มนะครับช่วงซัมเมอร์ครับประเด็นนี้น่าสนใจนะครับที่ผมยกนำมาพูด ช่วงต้นปีเนี่ยทางกระทรวงพลังงานของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกนโยบายในการซื้อ น้ำมันเข้าสต็อกสะสมไว้อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็เอะใจอยู่ว่าเขาซื้อขึ้นมาเพื่อกดตลาดหรือเปล่าในตอนช่วงที่ถ้าราคาน้ำมันมันสูงอะไรเงี้ยครับก็น่าจะตามที่ผมมองไว้เหมือนกันก็คือตอนนี้เขาก็ได้มีการสั่งปล่อยน้ำมันดิบสำรองออกมาแล้ว ซึ่งมันจะส่งผลกับ ราคาน้ำมันนะครับ จะเห็นว่าราคาน้ำมันตอนนี้เริ่มเป็นแนวโน้มขาลงแล้วครับฉะนั้นไอ้ข่าวนี้มันเป็นประเด็นเชิงลบกับน้ำมันส่งผลกับสงครามก็เริ่มจะซาลงนะครับ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งคราวนี้ทีนี้สิ่งที่เราต้องติดตามต่อไปดังนี้ถ้าจะดูราคาน้ำมันก็คือดูว่า ทิศทางของทาง OPEC เขาจะ มองประเด็นนี้ยังไงนะครับ เรื่องการลดกำลังการผลิตของทาง OPEC นะครับ ตอนนี้ทาง OPEC นะครับ ก็ยังนิ่งๆอยู่นะฮะ ทีนี้นะครับก็ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวเลขเศรษฐกิจให้ดูดีกว่า สัปดาห์ที่แล้วครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วง ปลายสัปดาห์เนี่ยมันออกมาดีนะครับ ก็พวกตัวเลข PMI อันนี้น่าสนใจอย่างนะที่เลยอยากจะยกมาให้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตัวเลข unemployment เนาะ ตัวเลข PMI นะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยมันออกมาเนี่ยเกิน 50 หมดเลยนะครับ โดยปกติแล้วตัวเลข PMI อ่ะมันชอบไม่เกิน 50 นะครับ แต่ละ ช่วงก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ตัวเลข PMI ออกมาเกิน 50 นะครับ ทั้ง Service กับ Manufacturing ด้วยนะครับ Flash Service ที่ออกมาดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข PMI เนี่ยดัชนีของการค้าของ อเมริกาเนี่ยมันออกมาดีนะครับผมแล้วโดยส่วนตัวผมมองว่ามันเซอร์ไพรส์นะออกมา 54 เลยนะครับ น่าจะเป็นภาคบริการที่แข็งแกร่งนะครับ ภาคจ้างงาน ทีนี้ unemployment claim มันก็สะท้อนออกมาด้วยนะครับ อย่างครั้งที่แล้ว unemployment claim มันเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยตัว unemployment claim มันกลับลดลงนะครับ ซึ่งส่งผลให้กับตัวดอลลาร์เนี่ยช่วง ก่อนจะแท่งเนี่ยครับเนี่ยช่วงหลังเนี่ย เกิดแรลลี่ขึ้นมานะ เดี๋ยวมันจะสอดคล้องกับกราฟราคาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกราฟราคาตอนหลังเนาะเดี๋ยวผมมาพูดย้อนให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอาจริงๆคือภาพรวมแล้วว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ประกาศมาของหลายๆประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ แต่ว่า ทาง เฟดก็ยังไม่ได้ให้ส่งสัญญาณอะไรที่รุนแรงมากนักนะครับ นะมีแค่การออกมาให้ความเห็นของสมาชิกเฟดบางท่านนะออกมาหันว่าออกมาบอกว่าเงินเฟ้ออาจจะลดนะครับ แต่ อาจจะช้ากว่าที่คาดไว้นะครับ ก็ จะเห็นว่าตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่าขึ้นมาแรลลี่มาก่อน แต่วันศุกร์เนี่ย มันเป็นการปรับฐานเชิงเทคนิคนะฮะอันนี้นะครับ ติดทั้ง trend line ติดทั้งเส้น moving average ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านโซนนี้นะครับ นี่เดี๋ยวปรับกลับก่อน ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจบ้างเมื่อกี้เราพูดถึง ข่าวที่สำคัญไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนหลังผมจะ สรุปข้อมูลให้อีกทีหนึ่งเนาะเพื่อมาประกอบกับกราฟเนาะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ที่จะถึงนี้สัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าตัวเลขที่น่าสนใจนะก็มีวันจันทร์นะครับมี BOJ นะครับ ดูว่าเขาจะพูดยังไงบ้างว่าตอนนี้มีข่าวว่าค่าเงินเยนอ่อนค่า อยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขนี้ครับ CB Consumer Confidence นะครับนี่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ก็เป็น วันพุธนะครับวันพุธมีเยอรมัน Prelim CPI นะครับก็ถ้าตัวเลขลดลงก็ จะทำให้ส่งผลบวกกับ ตัวยูโรโซนนะว่าอาจจะ ทำให้ทางยูโรเนี่ยกล้าที่จะปรับ ECB เนี่ยกล้าที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในเดือนหน้าน่าจะชัดเจนมากขึ้นตลาดอาจจะเล่นก่อนก็ได้นะรอตัวเลขนี้ด้วยถ้ามันลดลงตามคาดก็ตลาดอาจจะเล่น story ว่ายูโรน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเหมือนประเด็นที่บอกไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัววันพฤหัสนะมี Prelim GDP นะครับก็น่าสนใจนะครับถ้ามันยัง มากกว่าคาดนะครับก็จะส่งผลบวกกับดอลลาร์นะครับแล้วก็ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่ง unemployment claim นะครับอย่างสัปดาห์ที่แล้วออกมานะครับนี่ตัวเลขนี้เดี๋ยวก่อนนะ unemployment claim ออกมา215นะครับ ทีนี้นะครั้งนี้นะครับ สัปดาห์หน้าก็คาดการณ์ว่าได้218นะครับถ้ายังน้อยกว่า215จะเป็นผลบวกกับดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ที่น่าสนใจอย่างก็คือ Core PCE Price Index นะครับราคาสินค้าและบริการนะครับก็ถ้าออกมาลดลงก็จะสะท้อนถึงตัวเลขเงินเฟ้อว่ามีแนวโน้มอาจจะปรับตัวลดลงได้ในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สัปดาห์หน้ามีตัวเลขสำคัญสำคัญก็ประมาณนี้นอกนั้นก็รอดูข่าวครับทีนี้ ช่วงนี้นะครับ สงครามนะครับก็กระแสได้ซาลงนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ทางศาลโลกเนี่ยสั่งให้อิสราเอลยุติการโจมตีนะครับในลาฟาในฉนวนกาซาเนาะแล้วก็ให้เปิดจุดผ่านแดนนะครับแต่ตอนนี้ก็ ทางอิสราเอลก็ยังเงียบๆอยู่เนาะยังไม่สนใจอะไรนะครับก็มีการ แจ้งจับนะครับทางประธานาธิบดีของ อิสราเอลด้วยนะครับตอนนี้ก็สงครามก็เงียบๆนะครับ ประเด็นน่ะจะคล้ายๆกับช่วงสงครามรัสเซียกับยูเครนคือ มันจะสร้าง จุดสนใจให้ตลาดในช่วงแรกๆนั้นนอกนั้นก็ตลาดก็จะไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากก็รบกันไปในพื้นที่เหมือนสงครามรัสเซียยูเครนไปนะครับแล้วก็ สงครามเริ่มจะไม่ได้กดดันอะไรมากแล้วกลายมาเป็นสงครามทางเศรษฐกิจแทนจะเห็นว่าอเมริกากับจีนกลับมาเล่นสงครามการค้ากันแล้วโดยบีบกันทาง ภาษีนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ก็ได้ ซ้อมรบนะครับรอบเกาะไต้หวันนะครับทาง บริษัทที่ผลิตชิปเซ็ตก็ มีการออกมาบอกว่ายอมปิดรายการผลิตได้นะไม่งอนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากกับจีนกับอเมริกาก็บีบกันทางการค้าไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ กราฟนะครับ พันธบัตรติดแนวรับนะครับ ติดแล้วเด้งนะครับ ส่วนตลาดหุ้นนะติดต้านนะครับ ติดต้านมาบางตัวติดมาก่อนแล้วนะครับ ก็ไหลนะครับ มีดาวโจนส์ไหลลงมานะครับ แต่ว่า S&P กับ NASDAQ เนี่ยก็มีS&P เนี่ยวันพฤหัสไหลลงมาแต่ว่าก็ยังมีการ rebound ได้อยู่นะช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็ยังมี rebound คือแต่ทรงกราฟมันดูไม่ค่อยดีนะ นะครับทรงกราฟมันเริ่มจะแกว่งตัวกับปรับตัวลงแล้วเหมือนกันนะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงได้อย่างสูงมากนะครับ มีโอกาสปรับตัวลงมาโซนนี้ได้ นะครับ อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ โซนนี้มีโอกาสปรับตัวลงมาเจอโซนนี้ได้เหมือนกันนะครับ18375นะครับแล้วก็ตัว S&P เนี่ยก็เป็น5134นะครับ มีโอกาสปรับตัวลงมาได้เช่นเดียวกัน ถ้าจะเปิดให้ดูก็คือโซนราคานี้นะครับ ถ้าจะเช็คก็คือเนี่ยครับ อันนี้ได้นะครับ ก็มีขึ้นไปใน trend line แล้วปรับ trend line หน่อยเนาะ มีโอกาสปรับตัวลงมา test ตรงนี้ได้นะสัปดาห์หน้านะครับ แต่ว่าห้ามหลุดนะ ถ้าหลุดลงยาวนะครับเช่นเดียวกันนะครับ ตัว NASDAQ ก็เช่นเดียวกันกราฟทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ตลาดหุ้นมีแนวโน้มปรับตัวลงสูงมากนะสัปดาห์หน้านะครับ การเคลื่อนไหวอันนี้เป็นการเคลื่อนไหวทางเทคนิคนะ เพราะว่าตัว ดัชนีตลาดหุ้นนะคือมันขึ้นมาติดต้าน ต้านสำคัญด้วยนะครับ ต้านเก่า ถ้ามันทำ high ได้เนี่ย มันทำ new มันจะ break new high ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สามารถผ่านได้มีแรงขายอยู่นะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับNASDAQ ด้วยแล้วก็ S&P ด้วย อันนี้ S&P 500 ครับ ติด ต้านสำคัญตรงนี้เห็นไหมครับ พอมี target อยู่ที่ 5418 นะครับ ถ้าเป็นสำหรับ S&P 500 ส่วน NASDAQ นะครับ NASDAQ อาจจะขึ้นได้อีกนะ แต่ว่าต้องรอก่อนมันติดต้านตรงนี้นะ ต้านสำคัญด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ตามแนวไฟโวนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวสำคัญนะ ก็เป็น วันศุกร์เนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ออกยังคงออกมาดีอยู่นะ แต่ว่า dollar index เนี่ยปรับตัวลงนะครับ ช่วงวันศุกร์เมื่อวานนี้ตลาดปิดนะ ปรับตัวลงมาสูงมาก เพราะว่าติดต้านนะครับ ติดทั้ง trend line ติดทั้งตัวเส้น moving average ด้วยตอนนี้ตลาดนะครับ อาจจะเคลื่อนไหวในทิศทางที่เป็น เทคนิคมากขึ้นนะ ดอลลาร์ก็ swing low ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าเนี่ยดอลลาร์เนี่ยเริ่ม swing low แล้วนะครับ ส่วนราคาทองคำกับน้ำมันเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตอนหลังนะก็คือตัว ที่ผมพูดถึงข่าวของการที่ตัวมีการให้มีการระบายราคามีการไบเดนสั่งให้มีการระบายน้ำมันสำรองออกเนี่ยครับ ข่าวเนี้ยก็กดดันตลาดนะครับ ก็เป็นส่งผลเราไม่รู้ว่า เขาสั่งก่อนหรือสั่งหลังแต่ว่าแนวโน้มมันปรับตัวลงนะครับอย่างแรกนะก็เรื่องสงครามที่ซาลงอย่างที่สองก็คือเรื่องการระบาย ปริมาณน้ำมันสำรองนะครับ ส่วนราคาทองคำเนี่ยตอนนี้ก็แกว่งตัวทางเทคนิคนะ แกว่งลงมาก็ตรงจุดนี้นะครับมันจะสะท้อนกับตัวดอลลาร์ดอลลาร์เริ่มจุดกลับตัวแล้วก่อนแล้วนะครับราคาทองคำมีโซน2320เป็นแนวรับนะครับตรงนี้ก็สัปดาห์หน้าถ้ารับแล้วเอาอยู่แล้วมีแรงซื้อปิด ทำ engulfing ขึ้นมาได้ก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นต่อไปนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นแนวรับนะครับอย่าหลุดนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงปิดตลาดไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองสรุปภาพรวมอีกทีเนี่ยครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์หน้าดีกว่าว่าสัปดาห์หน้ามีประกาศอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เปิดให้ดูนะครับ สัปดาห์หน้านะครับก็ในวันพฤหัสผมให้เป็นวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับวันพฤหัสก็เป็นของ อเมริกาก็เป็น Prelim GDP นะครับแล้วก็ Unemployment Claim นะครับส่วนวันศุกร์ก็จะเป็น Core PCE Price Index นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู กราฟราคาดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวดูนะว่าวันนี้ผมจะปิดให้ได้ภายใน10นาทีหรือเปล่าเนาะ อย่างแรกนะครับประเด็นสำคัญคือราคาน้ำมันตอนนี้ราคาน้ำมันนะครับผมให้ราคาน้ำมันเป็นตัวกดดันเงินเฟ้อนะครับทีนี้ถ้าราคาน้ำมันปรับตัวลงเนี่ยมันมีโอกาสที่เงินเฟ้อจะทยอยไหลลงสูงมากนะครับแล้วก็ สงครามเริ่มเงียบมากด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือตอนนี้พันธบัตรมันมีการปรับตัวลงนะต้องรอดูว่าพันธบัตรมันจะมีแรงผลักดันขึ้นจากตรงนี้หรือเปล่านะเพราะวันศุกร์ปิดตลาดเนี่ยมันเหมือนมีจุดกลับตัวนะดอลลาร์ก็เกิดจุดกลับตัวเหมือนกันทองก็มีโอกาสจะกลับตัวได้นะถ้า วัน จันทร์สัปดาห์หน้าราคาลงมา test แล้วตรงนี้ยังแข็งพอนะครับอาจจะ2-3ราคาต้องลงไม่ต่ำกว่า 2,300 นะครับสำหรับตัวราคาทองคำ โซนนี้ เนี่ยโซนนี้ต้องไม่ต่ำกว่า2โซนนี้นะครับ นะครับเห็นป่ะราคาทองคำมันเคลื่อนที่ภาพรวมมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับตรงนี้น่าจะเป็น sideway แบบนี้นะครับฉะนั้นระวังแถวๆนี้ไว้ด้วย sideway สักระยะแล้วก็มี sentiment ที่ดีขึ้น ส่วนนะตลาดหุ้นนะดัชนีตลาดหุ้นตอนนี้นะครับ ภาพใหญ่เป็นแนวโน้มขาลงมันอาจจะทำ double top ได้นะครับ ดูก่อนตรงนี้ช่วงโซนนี้น่าจะ sideway ไปสักระยะนะครับ อันนี้ นะฮะ เปลี่ยนสีก่อนดีกว่า ดัชนีตลาดหุ้นตอนนี้ก็มีโอกาสปรับตัวลงสูงมากนะครับ ก็อาจจะเป็นการ take profit ครับ คนที่ถือมานานๆ เพราะว่ามันไม่ทำ high ต่อแล้วนะฮะ อาจจะ sideway ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ NASDAQ กับ S&P 500 นะครับ ส่วน VIX ก็แกว่งมองว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในโซน 13 13.8 ถึง 12.8 ก่อนนะครับ ตอนนี้รอก่อน ยกเว้นมีอีเวนต์ให้ตลาดหุ้นปรับตัวลงแรงกับ VIX ก็จะดีดนะครับ VIX เอาไว้ hedging นะครับ ส่วนราคาน้ำมันตอนนี้ก็ แกว่งตัวอยู่ในโซน 79 ถึง 76 นะครับ ตอนนี้ก็ 76 แล้วดีดแล้วครับ ก็อาจจะขึ้นไป test ที่ 79 อีกรอบหนึ่งนะครับ รอให้โอเปกประกาศอะไรเพอภัยตลาดนะครับ ราคาน้ำมันถึงจะมีโอกาสปรับตัวขึ้น ซึ่งกดดันดอลลาร์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็คือตัวเงินเฟ้อเนี่ย ถ้าเงินเฟ้อลดนะครับ หรือตลาด มีแนวโน้มอุ่นใจเรื่องเงินเฟ้อมากขึ้นดอลลาร์ก็จะอ่อนลงครับ แต่ถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับ ตลาดเริ่มกดดันดอลลาร์ก็จะแข็งค่าต่อนะครับ ส่วนทองคำตอนนี้นะก็ลดแรงกดดันลงจากเรื่องสงครามนะครับ ก่อนหน้านี้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวมาจากประเด็นเรื่องสงครามเป็นหลักเลยนะฮะแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจด้วยว่าจะล้มไม่ล้มนะครับ อีกอย่างเรื่องนี้สำคัญนะปลายปีนี้มีการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานั้น ฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ย เท่าที่เห็นนะ ส่วนใหญ่พอใกล้เลือกตั้งแล้วตลาดหุ้นเขาจะไม่ยอมให้มันลง ไม่ยอมให้มันเสียทรงหนักนะมันจะไม่ดีนะครับ ก็น่าจะเป็นส่งผลต่อ เด็ดดัชนีตลาดหุ้นนะให้มันเลี้ยงอยู่โซนบนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ปรับตัวลงนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ โอเค ผมเรียก อันนี้ขึ้นมาอีกทีครับ โอเคกลับมาหมดเหมือนเดิมแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นสัปดาห์หน้านะครับ 2320 ราคาทองคำเป็นแนว 2320 ถึงประมาณ 2303 ไม่ควรลงต่ำกว่า 2,300 นะครับ ก็เป็นโซนที่อาจจะเกิดการแกว่งตัวไซด์เวย์แถวๆนี้ก่อนได้นะครับ ตอนนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ สัญญาณเทคนิคเนี่ยติดแนวรับกับติดแนวต้านกันแทบจะทุกตัวเลยนะครับ ก็รอเล่นจุดกลับตัวของตลาดได้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ ภาพรวมตลาดก็น่าจะบอกครับทุก product ติดรับติดต้านกันหมดนะครับ รอเล่นจุดกลับตัวอย่างเดียวลองไปสังเกตดูอีกทีนะครับเนี่ยครับ ดอลลาร์ติดต้านทองคำติดรับนะครับ น้ำมันติดรับ นะครับดัชนี index นะครับติดต้านนะครับติดต้านกันหมดนะครับอาจจะปรับตัวลงได้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปตลาดนะครับก็มีเช่นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ